ก็นี่จีว่าสวีดัสสวัสดีนะคะทุกคนเจอกันในเกม Roblox กันอีกแล้ว แล้ววันนี้นะคะเราไม่ได้อยู่ map เดิมๆ เรามาอยู่กันใน map Tower Defense แบบใหม่นะคะ ซึ่งแบบนี้นะคะก็มีชื่อว่า Anime Reborn นะคะ เป็นเกมแนว Tower Defense ที่เพิ่งเปิดตัวมาได้ไม่นานมานี้เองทุกคน ก็คือเขาเนี่ยได้เล่นแบบนี้ไปนิดหน่อยแล้วนะคะ ก็คือสุ่มตรงสุ่มตัวมาแล้วแหละ เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ไปฟาร์มเพชรมานะ พอดีว่าตอนนี้นะคะตัวละครเขามันมีน้อยมากๆเลย แล้วก็มีเพชรอยู่ 32,000นะคะ ของเขิงอะไรเขาก็รับไปหมดแล้ว เขาก็จะมาสุ่มตัวเพิ่มอีกนิดหน่อยนะคะ แล้วก็จะมาพูดถึงความรู้สึกอะไรต่างๆนะคะอ้าวเขาว่าเขามาผิดแหละ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซนสุ่มตัว ตอนนี้นะคะสปีดก็เข้ามาพอดีเลย สปีดเนี่ยจะเป็นตัว Legendary เนาะ ปกติจะเจอแต่เป็นตัว Epic นะคะ ตอนนี้ก็เหลืออีก 7 นาทีก็จะรีแล้วนะ ก็เดี๋ยวสุ่มเลยละกันทุกคน โอ้โหหลุดเลยนะคะ ได้สปีด ไม่ใช่สิ ได้ตัว Legendary ตัวข้างๆไม่ได้สปีดนะ คือสปีดเนี่ยยังเป็นตัวเงินของเกมนี้อยู่นะคะทุกคน แต่เดี๋ยวเราก็ต้องสุ่มให้ได้ตัว mythic อยู่ดีนะ อุ้ยตัว mythic ออกแล้วทุกคน แต่เราอยากได้สปีดอะสุ่มต่ออีกนิดได้ไหม เย้ทุกคนในที่สุดเราก็ได้สปีดมาแล้วนะคะ เป็นตัว Legendary เนาะอย่างที่บอกไป มาพูดถึงในตัว map กันดีกว่านะคะ โลโก้ของ map นะคะก็จะเป็น AR เนาะ Anime Reborn แล้วก็ตอนนี้เนี่ย map อะเพิ่งอัปเดตมานะคะ ก็คือเพิ่งเปิดตัวสดๆร้อนๆนั่นแหละทุกคน มี challenge นะคะอยู่ตรงนี้นะ นี่อยู่ตรงนี้ จะเป็นแนวแบบว่าเหมือนเกมนะคะทุกคน แนวแบบตู้เกมเล่นเกมอะไรประมาณนี้นะ ตัวแบบนี้นะคะเขารู้สึกว่าทำมาสีสดใสมาก แบบมากๆเลย มันก็มีทางบอกนะคะ ให้เราไปไหนก็ทางไม่ได้งงมาก แล้วก็แบบไม่ได้มืดมากเนาะถ้าเทียบกับอนิเมะแวนการ์ดตอนนี้นะคะอนิเมะแวนการ์ดจะค่อนข้างมืดนิดหน่อยเนาะตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ story นะคะ story นี่เขาก็เคลียร์ไปแล้วนะ นี่เห็นไหม มีดาวด้วยนะคะ story เนี่ย ถ้าเราเล่นดีก็จะได้ประมาณแบบ3ดาวส่วนเขาก็2ดาว3ดาวก็ว่ากันไปนะคะ ตอนนี้ก็ถึง act นี้แล้วนะ act ที่3นะคะ แต่ว่ายังไม่ได้เล่นต่อนะ อย่างที่บอกไปนะคะ เกมนี้เนี่ยเพิ่งเปิดตัวมาแล้วก็ตัวเกมยังไม่มีอะไรเยอะแยะมากนะคะ ตอนนี้ก็จะมีตัว Secret 3 ตัวนะที่เข้ามาในอัปเดตแรกนะคะ ใช่ไหมนี่ยังเป็นอัปเดตแรกอยู่ ก็จะมีมา Secret 3 ตัวนะคะ ทุกคนคือหาได้จากไหนหาได้จากตู้1ตัวแล้วก็การลง Legend Stage นะคะ 2 ตัวนะทำไมเข้าไม่ได้ การลง Legend Stage นะคะ 2 ตัวก็จะมีบอกไว้นะ หาได้จากตรงไหนอะไรเงี้ย อีกตัวหนึ่งก็อยู่ในตู้นะคะ ไม่มีโอกาสบอกอะไรเลยทั้งสิ้นนะ ถ้าใครอยากรู้ก็ต้องลองฟาร์มเพชรแล้วก็ไปสุ่มเองนะคะ ว่ามันจะออกยากหรือออกง่ายอะไรไหม เดี๋ยวนะเขาจะดูนะคะ map ก็จะเป็นวงกลมนะ ก็จะมีแบบเหมือนแบบ Tower Defense ทั่วไปเลยทุกคนมีตรง stat มีรีลง reroll นะคะ นี่ reroll ก็จะอยู่ตรงนี้นะ เราสามารถดูทีมคนอื่นได้ด้วยทุกคน นี่ตอนนี้ reroll เขาก็มีทั้งหมด 117 อันนะคะ ก็ถามว่าเยอะไหมก็เยอะมากๆเลย อันนี้ก็จะเป็น buff นะคะ Warrior อะไรประมาณนี้นะคะ buff ออกยากสุดก็จะเป็น buff secret นะ 0.1 นะคะ Miracle เนาะ แล้วก็ Paladin นะคะ 0.1 เองทุกคน ถ้ามันออกก็คือต้องดวงดีมากๆ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูใน map กันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะคะเผื่อหลายคนที่ยังไม่เคยเล่นเกมนี้นะคะ ยังไม่เคยเห็นนะ เดี๋ยวเขาจะพาไปดู ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ใน map กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คืออย่างที่บอกไปนะว่าตัวเกมเนี่ยทำมาค่อนข้างสีสดใสนะคะ แล้วทำแบบมาดีด้วยนะ ไม่ใช่ไม่ดีนะคะ ทุกคน ก็ทำมาดีเหมือนกันนะ เงินวาง speed นะคะ 750 แสดงว่าตัวบลูมาต้องเป็นตัวเงินเหมือนกันแน่เลย ระดับ epic นะ วางได้กี่ตัว วางได้แค่ตัวเดียวนะคะ เฮ้ยแปลกอะทุกคน มันก็ <laughs> เหมือนแทนบลูมาใน map อื่นๆอยู่นะ map ทำมาค่อนข้างดีเลยนะคะเนี่ย ไหนดูเอฟเฟกต์สีเอฟเฟกต์ตัวละคร เอฟเฟกต์ตัวละครสำหรับเขาคือมันก็ยังไม่ได้ทำมาดีมากเท่าไหร่นะคะ ก็ดีแหละ แต่ว่าเหมือนเราเล่น map ที่มันทำมาดีกว่านี้นะคะ เราเลยรู้สึกว่ามันดีแต่ว่ามันดีได้มากกว่านี้นะ ตอนนี้เกมเพิ่งเปิดตัวมาในอีกน่าจะอีกประมาณ 2-3 อัปเดตนะคะ เกมน่าจะปรับเปลี่ยนอะไรมาเยอะมากๆแล้วนะตอนนี้คือเกมแนว Tower Defense คือแย่งกัน <laughs> เปิดเลยนะคะทุกคน อุ้ยอันนี้เอฟเฟกต์ดีมาก การปั้นโมเดลตัวละครก็ดีเหมือนกันนะ พอเล่นจบก็จะได้ของตามนี้เลยนะคะ ได้ gem 30 gem นะ โอเค ตอนนี้เราก็กลับมาอยู่หน้าล็อบบี้กันอีกเช่นเคยนะคะทุกคน หลักๆคือก็จะมี challenge มีอีวงอีโว มีเกือบครบทุกอย่างนะคะ ที่ยังไม่เปิดตอนนี้คือ raid นะ raid ยังไม่เปิดนะคะทุกคน ตรงส่วนตรงนี้นะคะยังไม่เปิดนะ แล้วก็ raid ก็ยังไม่เปิดเหมือนกัน 2 อย่างนี้นะคะ ยังไม่เปิด ถ้าเปิดเกมน่าจะสมบูรณ์นะ หลักๆตอนนี้คือก็มีประมาณนี้แต่ว่ามันก็เกือบครบแล้วนะคะทุกคนอ่ะสรุปรวมๆนะคะ ตัว map เนี่ยทำมาได้ดีมากๆ สามารถดูได้ง่ายนะคะ ไม่ค่อยงงเท่าไหร่นะ แล้วก็เพชรเนี่ยถามว่าฟาร์มง่ายไหมมันก็ไม่ได้ง่ายแล้วก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะคะตัวละครนะคะ ตัวละครที่เข้ามาในอัปเดตหนึ่งเนี่ยมีเยอะนะคะ ทุกคนไม่ได้มีแบบว่า น้อยนะ ประมาณ 4-5 ตัวได้มั้งทุกคนถ้าเขาจำไม่ผิดนะ อันนี้ก็จะเป็นโซน EO นะคะ ก็ตอนนี้นะคะหลักๆเลยคือเกมแนว Tower Defense มันมีเยอะมาก ก็ใครที่ไม่รู้จะเล่นอะไรก็มาเล่นเกมแนว Tower Defense ก็ได้นะ เพราะว่ามันมีหลายหลาย map มากทั้ง Anime Adventure Anime Defender แล้วก็ตอนนี้นะคะ Anime Reborn แล้วก็จะมีแบบอื่นๆเปิดตามมาอีกเยอะมากๆเลย ซึ่งเกมเปิดไม่เปิดไม่เท่าไหร่หรอกทุกคนแต่ว่าอัปเดตบ่อยๆได้ไหม คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับแบบนี้นะ แบบนี้ทำมาดีมากๆเลยโลโก้ทุกอย่างนะคะ ก็ลองมาเล่นกันดูนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งนิดๆนะคะ จะได้พลาดคลิปใหม่ของเขาสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แต่ก่อนจะไปเดี๋ยวเขาขอแวะไปดูว่าตัวอะไรเข้าตู้นะคะทุกคน เผื่อจะสุ่มนะ อิทาจินะคะ อิทาจิไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ โอเค งั้นยังไม่สุ่มละกันนะ บ๊ายบาย ซายโยนาระนะคะทุกคน